โอเคครับก็ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ใน Roblox map เบสบอลนะครับอ่ะก็ลองกลับมาเล่นสักหน่อยนะครับว่า map มีอะไรเปลี่ยนไปมั่งครับ อ่ะ รู้สึกว่าของเนี่ยมันเข้ามาเยอะนะครับผมไม่รู้แล้วว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด training นะครับ อันนี้ช่างมันเนาะก็คือจะเป็นการตีบอลโต้กับบอทนะครับ อ่าอันนี้เป็นอ๋อกิจกรรม แล้วเนี่ย เอฟ เค World with New อาร์ เอ็น จี Emo โอ้ย มี ผมเพิ่งรู้นะว่ามีอันนี้ด้วยอันนี้ รูป reward รับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดให้เลือกเล่นนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับ อันนี้ spin spin เขียว อ๋อ ไหนไปดู Exclusive ดาบดิ เฮ้ยเอ้ยขอกด เอ เอฟ เค ก่อน มีเป็น Limited ดาบ อือหือมีแกนี่ขายดาบได้ทุกอัปเดตจริงๆอ้โห อันนี้อีเวนต์อะไรเนี่ย God Evil อะไรวะ อ่ะเดี๋ยวมาดู skill หน่อย skill ผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับไม่ได้เล่น อุ้ยอะไรอ่ะ skill อะไรอ่ะ Slash off อะไรวะเนี่ยมันเยอะมากฮะอ่ะมาดูซอสดาบหน่อย หนึ่งนะ เดี๋ยวดูดาบ limited ดิ รู้สึกว่าดาบ limited ในแบบนี้จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อก่อนตอนเล่นตอนมาแรกๆมีอยู่แค่สองสามดาบนะครับโคตรคิดถึง อะไรเนี่ย noob โอ้ย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอเล่นเสร็จก่อน อืม ดีครับ อ๋อ skip อืม skip ยังใช้ game pass เหมือนเดิม สุดยอดเจริญเลย เดี๋ยวนะ เอ่อมีอะไรมาใหม่ โอเค โค้ดอะผมไม่มีนะครับผมไม่ได้ไปหา โอ้ มีอะไรทำบ้างไหมน่ะต้องรอแต่เกมเริ่มอะ เมื่อก่อนคนเล่นแสนแต่ตอนนี้ผมเห็นแค่สองหมื่นนะครับตอนที่ผมอัดคลิปอะเห็นแค่สองหมื่นเล่นอยู่อะ น้อยมาก ก็จริงๆหลังๆเกมมันน่าเบื่อครับเอาอะไรก็ไม่รู้เอาแต่ของเติมงงเพื่อ ดาบเท่ๆแม่งเสือกแต่ของเติมนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นละนะครับ นี่ยังตีบอลได้อยู่ อือหือ อันนี้ผมเข้ามาเล่นเซิร์ฟโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเล่นเซิร์ฟแบบกับพวกเก่งๆไม่ไหวหรอก บางทีเซิร์ฟเนี่ยอาจจะมีคนเก่งอยู่โอ้ย โว้ย ก็นั่นแหละนะ โอเคโอเค อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหม คือมันมันต้องเติมแบบมันคือมันไม่ได้ต่างอะไรจากอีเวนต์เก่าๆเลยนะครับมันน่าเบื่อตรงนี้เนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นโหมด training ดิ ดีไง โอ้ย โอ้ยตาย อันนี้ก็จะเป็น scoreboard นะครับ ไม่มีอะไร โอเคไม่มีอะไรละสำหรับคลิปนี้ก็แค่เข้ามาเช็ค map เฉยๆนะครับว่าแบบมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างมีอะไรให้เล่นหรือเปล่า ส่วนตัวมีส่วนตัว map มันมีให้เล่นเยอะนะแต่ขอไปเล่นดีกว่าครับเพราะว่าเบื่อ นะครับ อ้าวขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย